ค่ะวันนี้หมอก็จะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการทำ Eyelid Spa ซึ่งการทำ Eyelid Spa เนี่ยก็คือการนวดและทำความสะอาดเปลือกตานะคะ โดยพยาบาลวิชาชีพหรือจักษุแพทย์เฉพาะทาง ใช้เวลาเพียง 30 นาที ไม่ก่อให้เกิดอันตรายหรือแผลที่เปลือกตา หลังการรับบริการผู้ป่วยสามารถกลับไปทำงานและใช้ชีวิตได้ตามปกติโดยไม่ต้องพักฟื้นค่ะ ใครบ้างที่เหมาะสำหรับการทำสปาเปลือกตา อย่างแรกเลยก็คือคนที่มีความเสี่ยง หรือมีภาวะอาการตาแห้งเรื้อรัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งวัยทำงานที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือเป็นระยะเวลานานๆ รวมถึงผู้ที่ใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำค่ะ 2. คือผู้ที่มีภาวะต่อมไขมันที่เปลือกตาทำงานผิดปกติ หรือมีอาการเปลือกตาอักเสบเรื้อรัง โดยเฉพาะผู้สูงอายุ หรือคนที่มีอาการตากุ้งยิงบ่อยๆ ค่ะ และสุดท้ายก็คือคุณผู้หญิงที่แต่งหน้าบ่อยๆ โดยเฉพาะบริเวณรอบเปลือกตาและขนตาค่ะสำหรับใครที่สนใจที่จะทำ Eyelid Spa หรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถมาได้ที่แผนกตาชั้น 5 โรงพยาบาล Vibharam ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ